ความสวยงามครับ ขอบคุณนะครับที่มาซื้อสินค้าดูจาก Website ของผม แล้วก็ทักมาในเพจ Facebook ของทางร้าน Gling-Computer นะครับ สวยงามเลยครับ งดงามเลยนะ มีผล test ผลทดสอบอยู่บน YouTube ของทาง Gling-Computer นะครับ Serial Number นี้เลย ใครชอบเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ มือสอง มือสองมีประกัน มือสองสภาพสวย ขายตามสภาพนะครับ สวยขนาดไหนให้ดูทุกมุม ตรงไหนมีตำหนิแจ้งหมดนะครับ ใบไหนไม่สวยขี้เหร่หน่อยก็เดี๋ยวราคา drop ขายถูกลง ขายราคางามๆให้เลยครับ แต่นี่มันใช้ซองมันปะเนี่ย ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ ซองมันปะเนี่ย ซองจะฟิตขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่อะเนี่ย อ๋ออย่างนี้มั้ง น่าจะอย่างนี้ เฮ้ย คือบางทีอะผมอะคัดสินค้าเนี่ยผมคัดให้มันสวยแบบจัดๆอยู่แล้ว พยายามคัดให้มันสวยที่สุดอะนะ แต่คราวเนี้ยบางทีการที่เหมาสินค้ามา
ใช่เมื่อกี้เสร็จไปเรียก
เหมามา ใช่ไหม มันจะติดใบที่ขี้เหร่มาด้วยอะ
ไปตามเนี่ยหน้าบ้าน
ใบขี้เหร่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาออกกล้องก่อนเลย
แล้วก็มา
แล้วก็ให้ดูเลยว่า
แต่มีเข้าไปตู้มันเป็นตู้ปลาตลาด
มันขี้เหร่ตรงไหน แต่สุขภาพมันต้องดีนะ ภายนอกขี้เหร่แต่ภายในคือต้องดี
ข้างหน้าที่เป็นหลัก
ถ้าภายในไม่ดีไม่ขาย คัดให้
ไม่กินไข่เป็ดเลย
เต็มที่นะครับ บางทีมีขี้เหร่มา มันก็ลดราคาไปละกัน ดีไหม แผนตามนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า แต่ละอาทิตย์นี้มีสินค้าอะไรเข้ามั่ง เช่น วันนี้วันอะไรวะ นั่นสิ สมมติวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม แต่ผมทำงานช้า เสาร์อาทิตย์จันทร์ เสาร์อาทิตย์ก็จะเอื่อยอีกอะ จันทร์แล้วกัน จันทร์ จันทร์จะมีสินค้าอะไรเข้ามั่ง จันทร์นี้ นี่ จัดไปครับ
สนุกจัง ของวิ่งมาเรื่อย
การคัดสรรสินค้าก็ จะเต็มที่ให้นะครับ เทสให้เต็มที่
แก่แล้วนะเนี่ย
สวยว่าสวย
มาแล้ว
อย่างใบเนี้ยสวยเลย
แต่
งดงามเลยอะ ไหนไม่สวยก็บ่น บ่นแล้วก็แจ้งแล้วก็บ่น มีอยู่ใบหนึ่งอะบ่นหนักเลย แต่ว่าออกโคตรเร็วเลย จำได้เลย ไอ้นี่
เวลาเราวิ่งออกอะเราวิ่งลงได้มันไม่ออก
อะไรวะ RX 590 S Lock <laughs> ผมบ่นในคลิปบ่น
หรือว่าวิ่งข้างบนแล้วก็ออก
ด่า ไม่เชิงด่ารุนแรงนะ ออกแนวไม่ด่าหรอก บ่นนะ แบบ เทสแล้วไม่ชอบอย่างเงี้ย แบบมันอุณหภูมิมันสูงใช่ไหม
ได้
อุณหภูมิสูง มีรอย มีนู่น มีนี่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม บ่น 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 ลูกค้า <laughs> กดซื้อเลย อย่างฮา แต่มันไม่ใช่ไม่ดีนะ มันใช้ดีนะ ผมเทสเยอะนะ ผมเทสอย่างเงี้ยแค่มันไม่ถู
แต่ว่าแต่ว่าต้องออกไปทาง
กใจผมแค่นั้น บ่น ขี้เหร่ ไอ้ใบที่ไม่บ่น แม่งไม่ออกเร็วเท่าใบบ่น ใบที่บ่นว่า โอ้ย มีรอยตรงนั้นตรงนี้เอาอย่างงี้นะ แม่งขายออกเร็วกว่า โอ้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ราคาไง ไอ้ใบบ่นเยอะราคามันจะถูก ลงแบบ ฮวบฮาบ เพราะว่า
ก็อยากรู้ว่ามันมีตรงไหนบ้างลงตรงไหนบ้าง
บ่น แล้วก็ ไม่อยากเก็บไว้ เห็นแล้ว
แล้วมันขึ้นไม่ได้ ทำไมมันลงได้
หงุดหงิดเนี่ย ขายถูกๆเลย ไอ้ใบไหนไม่บ่นก็คือแบบ สวยจัด งดงาม ก็จะชม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าไปเหรอเข้าไปไหน รอดูนี่ อะไรของมึงเนี่ย อันนี้สั่ง
อันนี้ LGA 1700 นะครับก็ใส่กับ
แล้ว ติดออกไม่ขึ้นมา
Intel Gen 12 13 14 คือ แฟลชไบออสให้แล้ว ส่วนรองรับ CPU Gen ไหนอะไรยังไงต้องไปดู บน YouTube Google เขาก็มีเขียนไว้เลยครับว่าบอร์ดรุ่นนี้นะ
ที่อยากรู้ว่า ตัว สวน
รับ
สองตัวเดินสวนกันหน้าบ้าน
CPU Gen ไหนนะ เขาก็เขียนบอก นั่นแหละ
มันโล่งมันโล่งเลย โล่งแล้ว
แล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปในกล่องแล้วก็ยัด material ในการปกป้อง
เอามาเลย เออ
คือใจมันอยากได้แต่ของแบบสวยแหละ บางทีมันติดของ ขี้เหร่มาบ้างเงี้ยแล้วมันไม่ได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันจะขี้เหร่น้อยมากอะไรนี้ก็โชว์บนกล้องเลยนะ
ไม่ดีเลย
โชว์ออก YouTube เลย ถ้าใครชอบ
อุ้ยเขาเรียกลืมเอานี่มาทั้งหัวเลย
ก็ได้ราคาพิเศษไปเลยครับ ไม่ได้ชอบเลยเขาเรียก มีคนชอบสิ่งขี้เหร่ด้วยวะ
เอามากี่อัน
เขาเรียกว่าอะไรรับได้ดีวะ
เอาเลย
รับความขี้เหร่ได้ แต่ว่า ได้ราคาย่อมเยา การทำงานดี อ่ะ ตามนี้นะ แผนเราตามนี้เลยนะ ไม่ได้ เราต้องอย่างนี้ว่ะ นี้ดีกว่า แผนเราตามนี้นะ
ลืมเอาไข่ควงมา
รอรับได้เลยนะครับ สำหรับ สินค้าชิ้นนี้ เมนบอร์ด ที่สวยงามพร้อมกล่อง ส่วนใคร ผมพิมพ์ไปบนเพจอะ ต้องไปอ่าน ไม่พูดบนคลิปดีกว่า เดี๋ยว จะหาว่าติดเกม แต่ก็ติดแหละ ต้องไปดูบนเพจครับ เสร็จแล้วใบนี้ คุณลูกค้าก็ใจดีนะ ดูบนเว็บผม นู่นนี่นั่น แล้วก็มาสั่งบนเพจ แล้วก็มีคุณลูกค้าที่คอยติดตาม การ์ดจอผมบน YouTube ขอบคุณมากครับ คลิปนี้สวัสดีจ้ะ